FaceTite นะคะก็คือเป็นการดูดไขมันและยกกระชับไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งการทำ FaceTite เนี่ยก็คือแผลเล็กมาก แทบจะไม่เห็นแผลเลย สวัสดีค่ะ มิมี่กัญญารัตน์คติยะค่ะ วันนี้มี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมี่เป็นคนที่ตัวผอมมาก ตัวเล็กแล้วก็แต่ว่าจะมีปัญหาตรงที่กินอะไรเข้าไปเนี่ยก็จะมาออกที่ตรงเหนียงตรงแก้มอย่างเงี้ยค่ะทำให้เวลาออกกล้องเนี่ยจะรู้สึกว่าคือหน้าไม่ค่อยเป็นกรอบเป็นสันเลย ก็จะแบบคือเป็นคางแล้วลงมาเหนียงเลยอะค่ะ คือเป็นปัญหามากเลยค่ะ หันข้างทีไรคือเหนียงออกมาตลอดเลยค่ะ คุณหมอแนะนำให้มีทำตัว FaceTite นะคะ ก็คือเป็นการดูดไขมันและยกกระชับไปพร้อมๆกันค่ะ FaceTite นะคะ ก็คือเป็นการดูดไขมัน สี่ จุดบนใบหน้านะคะ ก็จะมีบริเวณกรอบหน้าและก็ตรงเหนียงอะค่ะ ซึ่งการทำ FaceTite เนี่ยก็คือแผลเล็กมาก แทบจะไม่เห็นแผลเลย แล้วก็มีการพักฟื้นไวมากเลยค่ะ มี่ก็เลยสนใจเป็นพิเศษ มี่เลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเฉพาะทางค่ะ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีพยาบาลคอยดูแลตั้งแต่วันที่มี่เข้ามา consult คุณหมอค่ะ หลังจากที่ consult คุณหมอแล้วก็จะมีการตรวจสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการวัดความดัน เจาะเลือด ตรวจปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ็กซเรย์ก็มีหมดเลยค่ะ ทำให้มี่มั่นใจที่จะเลือกทำที่นี่มากเลยค่ะ หลังจากที่มี่ทำ FaceTite เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตามไปดูเลยค่ะ